สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็จะพาเพื่อนๆมาทำย่างซี่โครงหมูนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ไม่ได้เข้าไปใกล้นะคะ เพราะว่าแก๊สมัน นะคะ ใช้แก๊สนะคะอันนี้ ย่างนะคะ ก็ระหว่างที่รอการย่างอยู่ก็จะพาเพื่อนๆชมสวนไปด้วยนะคะ เพิ่งถ่ายไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ โตไวมากๆเลยนะคะ ดูผักนะคะเพื่อน แล้วก็ดอกไม้นะคะ อันนี้ผักในเฮานะคะเพื่อนๆ ต้นข้าวโพดนะคะ ใหญ่มากเลย ต้นข้าวโพดในเฮานะคะ แล้วก็ มะเขือเทศ อันนี้โหระพานะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ งามนะคะ ผักชี อย่างนี้เข้าไปไม่ได้ เอ่อ กระถางมันเต็มนะคะเพื่อนๆ ก็ได้แต่ยื่น ยื่น ยื่นไม้ยื่นมือเข้าไปนะคะ ผักอันนี้จะงามมากเลย มาดูแตงกวานะคะ แตงกวา เป็นลูกแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แตงกวา อันนี้คือต้นแตงกวานะคะ แตงกวา แล้วก็ผักนะคะ ถั่วก็เป็นลูกแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เป็นลูกแล้ว แล้วก็ อันนี้ก็กำลังออกดอกนะคะ เต็มเลย มาชมสวนยายนิดอีกครั้งนะคะ สตรอเบอรี่สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เก็บไปแล้วรอบนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ลูกสตรอเบอรี่นะคะ ต้นข้าวโพดใหญ่มากเลย บวบนะคะ ออกลูกเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆ ทั้งสองต้นเลย เห็นไหมคะ ผักนะคะ สลัดงามมากเลย สลัด ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดก็งามนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ ต้นนี้บวบดกมากเลยนะคะ ยังได้มีบวบอยู่หกต้นนะคะเพื่อนๆ สีเขียวนะคะ ส่วนสีเหลืองมีอยู่สองต้นนะคะ สีเหลืองนี่ยังยังไม่โตเลย บวบนะคะ ผักกำลังจะห่อนะคะ อันนี้เขาเรียกอีสลัดนะคะเพื่อนๆ งามมากเลยนะคะ สวยมากเลย ส่วนอันนี้คือผักหมนะคะเพื่อนผักหมฝรั่งนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่ามังโกนะคะเพื่อนๆ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนี้ก็จะปลูกทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ พี่ฟอสตุด ซี่โครงย่างนะคะ สามกิโลใช่ไหมเอเทรชิโลเอเอเอตัน เท นี่คือสามกิโลนะคะเพื่อน ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะชมสวนไปด้วยแล้วก็ชมย่างนะคะเพื่อนๆ ในนิดเอ่อเห็นดอกไม้สวยๆก็อดอดใจถ่ายแล้วถ่ายอีกนะคะ